พืชผักไม้ผลต่างๆที่เราเห็นอยู่นี้นะคะคือผลผลิตจากแปลงส่งเสริมเกษตรกร,ร,กรโครงการหลวงซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมของผู้บริโภคในประเทศไทยด้วยความเชื่อมั่นในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภยัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรอเบอรี่พันพระราชทาน89ปัจจุบันคือผลงานการวิจัยที่ประสบความสำเร็จของโครงการหลวง โครงการหลวงนับเป็นโครงการแห่งเดียวในโลกที่ประสบความสำเร็จจากการส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนฟินได้อย่างสันติวิธีและเป็นการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารนบนพื้นที่สูงของประเทศไทยได้อย่าง,ย,างยั่งยืนความสำเร็จของโครงการหลวงเกิดจากแนวทางพระราชทานและพระมหากรุณาธิคุณของลอนเกล้ารัชกาลที่9และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า,าพระบรมราชินีในการสืบสารรักษาต่อยอดงานขอนมูลนิธิโครงการหลวงนามพระราชฤทัยที่ทรงมีต่อประสบกรณิกรได้แ,ลแปลเปลี่ยนเป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างมั่นคงจากพืชพันธุ์ธัญญาหารซึ่งเป็นผลผลิตที่มูลนิธิโครงการหลวงได้ส่งเสริมให้เกษตรกร,ร,กรปลูกแบบประณีตภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภยัยที่คนพื้นราบก็ได้ประโยชน์ โดยได้บริโภคผลผลิตที่สดสะอาดและปลอดภัยซึ่งก็รวมถึงโครงการวิจัยสตอเบอรี่พันธุ์พระราชทานโครงการหลวงซึ่งมูนลนิธิที่โครงการหลวงได้ดำเนินการวิจัยศึกษาทดลองปลูกสตอเบอรี่สายพันธุ์ต่างๆทดแทนการปลูกฟินในพื้นที่ของโครงการหลวงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2515และได้มีการขอพระราชทานชื่อพันธุ์ในโอกาสต่างๆ ปัจจุบันโมลินิตี้โครงการหลวงได้ปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่ที่เป็นลูกผสมระหว่างพันธุ์329และพันธุ์พระราชทาน80ทำการปลูกทดลองและขยายพันธุ์ณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แห่จังหวัดเชียงใหม่นับเป็นสตอเบอรี่รุ่นแรกที่ได้พัฒนาขึ้นในสมัยราชการปัจจุบันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ได้รับพระราชทานชื่อพัุนว่าสตอรอเบอรี่พัุนพระราชทาน89 อันนี้ก็เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่พันธุ์พระชาน89นะคะซึ่งได้รับการวิจัยและพัฒนาพันธุ์มานะคะร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนาเรศวรนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยพันธุ์นี้ก็ได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกร,กรของมูลนิธิโครงการหลวงนะคะแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเรามีแผนที่จะขยายการส่งเสริมให้มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้สตรอเบอรี่พันธุ์นี้เ,นเป็นพันธุ์ที่สร้างไรายได้กับเกษตรกร,กรและที่สําคัญก็คือผู้บริโภคก็จะได้ชิมน,นะคะกับสตรอเบอรี่พันธุ์ใหม่ของมูลนิธิค่ะ จุดเด่นของสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน89นะคะก็คือผลใหญ่นะคะจะเห็นได้ว่ากลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมค่ะและสีเข้มอ่าสีที่เข้มเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องของแอนโทซานแอนโทไซนินที่มีสูงกว่าพันธุ์ปกตินะคะอันนี้ก็ดีต่อสุขภาพงานสตรอเบอรี่เนี่ยอ่าสถานีรับผิดชอบพื้นที่ส่งเสริมอยู่3หย่อมบ้านนะครับก็จะมีอ่าหย่อมบ้านขอบด้งนะครับแล้วก็บ้านนอแลแล้วก็บ้านป่าคานะครับ ทั้ง3มหมู่บ้านเนี่ยปลูกสตอเบอรี่ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์พระราชทาน80นะครับสำหรับงานส่งเสริมเนี่ยจะมีเกษตรกรอยู่ประมาณ170กว่าลายแบ่งเป็นขอบดงประมาณ90ลายนะครับแล้วก็ของนอแรนะครับอยู่ประมาณ11ลายแล้วก็ของป่าคาอีกประมาณ50ลายนะครับรวมพื้นที่ส่งเสริมที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบประมาณ1 4อ140กว่าไรนะครับซึ่งต้นกล้าที่เราส่งเสริมไปเนี่ย เป็นพันพระราชทาน80เนี่ยต้นกล้ารวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ8 0 0แสนกว่าต้นที่เราส่งเสริมในรอบปีก็สตรอเบอรี่เนี่ยกเกษตรกรจะเริ่มปลูกในช่วงกันยานะครับแล้วก็ใช้เวลาในการปลูกประมาณ6เดือนนะครับไปจนถึงเดือนมีนานะครับสำหรับผลผลิตต่อปีเนี่ยทั้ง3หมู่บ้านเนี่ยอ,อยู่ประมาณห้า50ตันก็คือประมาณ50,000กิโลนะครับ50,000กิโลมูล,ลค่าที่เราคืนให้กเกษตรกรจ่ายให้กเกษตรกรเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 6ล้านกว่าบาทนะครับใช้เวลาประมาณ6เดือนสตรอเบอรีนะ่เนี่ยเราจะมีการตรวจสอบอาทิตย์ละครั้งเป็นการยืนยันว่าช่วงระหว่างการเก็บเกี่ยวเนี่ยมีการพ่นยาซ้ําหรือไม่อเราถือว่าโครงการหลวงมีการมาตรฐานในการตรวจสารเคมีตกวค้างที่ต่อเนื่องนะครับซึ่งให้ความมั่นใจแก่ผู้บริโภคได้แน่นอนตอนแรกก็โครงการหลวงก็มาดูที่ก่อนระวังระบบน้ําทุกอย่างก่อน หลังจากนั้นเกษตรกร,ร,รที่ปลูกตรงนี้10บไาเนี่ยคือเป็นเกษตรกร,รดั้งเดิมที่ทําผ,ผลผลิตส่งขายให้กับคงการหลวงอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ที่เป็นของตัวเองเนี่ยคงการหลวงก็เลยจัดสรรพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะให้เกษตรกร,รมามา,มาเอาตรงนี้ก่อนที่จะทําตรงนี้ก็คือคงการหลวงจะจัด,จดสรรแบ่งแบ่งพื้นที่ก่อนนะครับแบ่งล็อกเป็นล็อก,เป,อกเป็นล็อกไปอย่างเงี้ยลราหลังจากนั้นให้เกษตรกรจับฉลากว่าเกษตรกรจะได้ตรงล็อกไหนล็อกไหน หลังจากนั้นโครงการหลวงก็เริ่มส่งเสริมให้ชาวบ้านาปลูกสตรอเบอรี่เพื่อจะส่งขายให้กับโครงการหลวงเรามีหน้าที่ปลูกแล้วก็ดูแลเพื่อที่จะผลผลิตออกมาปุ๊บเราก็ส่งขายให้โครงการหลวงอย่างนี้ครับถึงวันนี้โมลูลนิธีโครงการหลวงยังคงดําเนินงานวิจัยและพัฒนางานด้านต่างๆเพื่อพัฒนาให้ชุมชนโครงการหลวงมีความสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยน้อมนำพระบรมราชบายพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและช่วยเขาให้ช่วยตัวเองได้เพื่อสรมสร้างความเข้มแข็งและเป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนตลอดไปจากพระราชประสองค์อันสำคัญยิ่งของลนกล้าราัชกาลที่9นั่นคือช่วยชาวเขาช่วยชาวเราและชาวโลกสืบสารรักษาต่อยอดมาจงถึงรัชาสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมมุ่งพัฒนาวิจัยพันธุน์พืชพันธุ์สัตว์เพื่อเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงและสร้างไรายได้ให้กับรศัศดรชาวไทยภูเขาพลิกฟื้นแผ่นดินที่แห้งแลง้งกลายเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ลดพื้นที่การปลูกฝิ่นได้อย่าง,ย,างยั่งยืนสวัสดีค่ะ